แล้วก็ไม่ทิ้งทีมการไว้อะไรนะคะแด่พระพันปีหลวงสำหรับรวมไทยพัฒนา2นะคะ ตามมาด้วยชุดชนเผ่าประจำท้องถิ่นของโรงเรียนนะคะ
เอาละครับมาแล้วครับนี่น่าจะเป็นชุดประจำเผ่านะครับ ก่อนที่จะถึงดรัมเมเยอร์แล้วก็เชียร์ลีดเดอร์ครับ ครับเชียร์ลีดเดอร์ครับขอมือหน่อยครับขอมือหน่อยครับโอเคครับโอเคสวยงามครับ นี่มาแล้วครับท่านผอ.วิชิตต้องลงมาดูคนนี้ครับท่านเลือกมาเองกับมือเลยครับคนนี้ครับลูกบอลครับมาดูครับ
โอ้โห
นี่เห็นไหมฮะมาดูครับ
คงจะถูกใจท่านผอมากเลยนะคะ
นี่แหละครับผอวิชิตเลือกมาเองครับยิงไปแล้วครับเข้าไป
โอ้ อ้า ว
ผอวิชิตชอบนะครับเวลาดูฟุตบอลนะครับนี่ฮะเลือกมาเองกับมือครับเนี่ยครับ
ชอบแบบนี้เลยนะคะ ถึงว่าเลือกมากับมือ
อันนี้เป็นคุณครูทั้งหมดเลยนะครับขอมือหน่อยครับคุณครูครับหันหน้ามานิดนึงครับนี่คุณครูทั้งหมดเลยนะครับ ของรวมไทย2นะครับในชุดเชียร์ลีดเดอร์ครับสวยงามครับโอเคครับ
คุณครูนี่มากความสามารถนะคะ ไปเห็น
นี่นะครับคุณครูหมดเลยนะครับที่นี่ครับ
ค่ะ
นี่
โอ้โห ครบทุกกีฬาเลยนะคะ
ปกติผอ.ไม่ค่อยเล่นกีฬาก็เลยเล่นให้ดูครับ
เป็นขบวนที่
เพราะว่า
มีความคิดสร้างสรรค์มากนะคะ
เป็นความสามารถพิเศษครับผอ.วิชิตจะเล่นกีฬาทางโทรศัพท์นะครับ เอามาแล้วครับนี่ลูกบอลใหญ่ๆครับรวมไทย2ครับ
ทีมนักกีฬาก็ไม่น้อยนะคะ
ถือว่าจำนวนเยอะนะครับ
ใช่
จะถึง 1,000 คนและเหลือประมาณ 7 คนมั้งครับนักเรียนนะครับ
ตอนนี้พอพิมพ์ช่วยนับอยู่ข้างๆนะคะ
993 คุณครูครับขอมือหน่อยครับคุณครูครับนี่ครับทีมงานคุณภาพโรงเรียนรวมไทยพัฒนา2ครับ เป็นทุกอย่างครับ ต่อไปครับรม92ครับมาแล้วครับ ผู้หมวดครับผู้หมวดนะมาแล้วครับว่าที่ร้อยตรีวรวิทย์เหลืองโรจนชัยนะครับ รม92ครับเดี๋ยวเราดูครับเดินไวนิดนึงได้เลยครับ